สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขณะนี้ก็จะพากันเดินทางกลับจาก เมยาวังนาคีเนาะพี่น้องเนาะเดินทางกลับพร้อมกันครับขึ้นบกครับพี่น้อง โอ้มีลำโพงคักแน่แต่ว่าบ่ได้เปิด
แม่
เอา
แต่ซ้ำนั่นก็ม่วนตายปะ
เอา แต่มันเนี่ยแต่ผู้ฟ้อนกับฟ้อนอัน อันอันบ่ท่านนี่อยู่อัน
มีแนวลืมบ่ล่ะครับมีแนวลืมบ่
เรื่องเก่าไปส่งเลยค่ะน่ะ
เบิดแล้วเนาะ เป็นฟังบัน
รอนี้กลับแล้วนะคะ
รวยๆนะยา
สุดยอดเลย
ยารวยๆ
เออแม่นเอาเอาบรรยากาศน้ำงานในจังไหนนะ
เอาละ แม่น
เอาไหม
ค่อยๆเลย
อ๋ออาย
เอา
เอาน้องแพนมือมือใส่น้ำให้นะ แมนเอาบรรยากาศจ้า
บรรยากาศน้ำ
แมน
เย็นจังเลยน้ำวังของย่านาคีนะคะ
นี่เดี๋ยว
นาคี
แม่
สายรถแล้วบัดนี้ยังจะบ่มีบัดบ่ คือเขาสิกลับได้บัด
แบตเบิดบ่ ฮะ
เจ้าย่าจะให้ควายอยู่น้ำยามื้อนี้บ่
ขาดข้างในนั่นน่ะ
ขาดทางใน
นั่นเนี่ย
แม่ง
ยา
คือ
งานเลย
คือขาดแต่สายขาดทั้งใน
ยา
เออเฮ็ดจังได๋สิกลับได้บัดพี่น้อง
อย่าติงเด้อ
ญา ญาบ่อยากให้กลับ
อย่าติงเด้อพี่น้อง
พัดพัดจากลำเน่อยู่หั่นน่ะห้องบ้านนี่
อืมครับผม
นี่เรือพัง
กลับบ่น่ะ
นั่นน่ะเรือบ่ได้ท่านได้เห็นเนาะเขา
ฮะ
พี่น้อง มาสิกลับแล้วพี่น้องเรือพัง อยู่กลางน้ำพี่น้อง ขอกำลังใจ ใจหายพี่น้อง
เฮ็ดจังไดบัดอืมคักบ่
นี่
คักแน่
อย่าติ่งนะพ่อใหญ่บุญผลา ห้ามติ่งเป็นเด็ดขาดพี่น้อง เรือพังกลางน้ำ
สงสัยย่าว่าอยากให้กลับเนาะ
ยา
แม่น
อยากให้อยู่เป็นหมู่ก่อนแน่ว่าซั่นว่า
คักบ่บัดนี้ นี่นะโอ้
โอ๊ย
เหตุการณ์นี้บ่มันเกิดขึ้นง่ายๆเด้
เหตุการณ์นี้บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆค่ะพี่น้อง
ครับ
ผ่านมาครับแน่เรือสายมันขาด สายสายดึงมันขาด
ครับ
อาวุธเครื่องมือยังกับบ่มีให้เรียกไปบอกตัวสัมภาษณ์เอามันมันดึงให้นะ
อย่าติง
ไปเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเนี่ยเรือขาดลองๆก็อยู่น้ำเนี่ย
แย่งกันหรือเปล่าเนี่ย
พี่น้อง อยู่กลางน้ำพี่น้องเรือขาด
เจ้าที่ให้ข่อยอยู่เป็นหมู่บ่เจ้าแกล้งเอาเฮ็ดอีหยังขาดเนี่ย
เออ โอ้คัน
มันสิบ่ขาดเนาะกับบ่ได้นี่เนาะของมันเขาบ่ให้เขาทองเขาร้อยเนาะ
เออ
โอ้ยเจ้าบ้าข่อยเข่าฟังนะยา
อืม
ยายนะเจ้านั่งนั่งระวังกลางนี่ยายด้าเจ้าอ่ะ
ยา โอ้ย
อืมงาดึงไปพุ่นบาดกลางว่างพุ่นบัด เอาไปเองได้ในเรือนี่ไหม
ยาเอาเข่าฟัง
เอ้าอีหลีเด้
นี่มันก็อยู่ทำเนี่ยแล้วลมพัดมันก็เลยเขา
แม่นว่าหยุดซ้ำนี่บ่
ป่าเนี่ยแล้วลง
บ่เป็นพุ่นตัว
ปลาใหญ่ผักมาดิ
โอ้ โอ้ ตกใจเบิดพี่น้อง
เต่าปิกนิกก็บ่ได้เอามานำซะแหม
เขาก็ไม่ได้กินเขาที่
มาหาใครแน่เด้อเรือตายกลางน้ำ
เดี๋ยวยายเรียกไปบอกกันเท่านึงอยู่ให้เราเอาเรือมาดึง
อ๋อลากเนาะ
มาลากไปครับ
เออครับ
เพราะว่า
โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่น่าเชื่อมันเป็นไปได้เนาะ
ปาฏิหาริย์ญานาคีคักแน่ดีใจหลายลูกหลานมาหา
ครับผม
อยากให้อยู่เป็นหมู่
มันเป็นไปได้จังไดวะ
ฮะ
มันเป็นไปได้
โอ้ยครับไปส่งกลับไปครับมาจะเจ้าอย่าไปยืนเคียงตัวนั้น เจ้ายับเข้ามาตรงระหว่างกลางเออ
กลาง
เอาละ
พี่น้องกลางน้ำไม่ดีเด้นี่กลางแท้กลางว่าบัดนี้
โอ้ยมึงอย่ามาไหลจินดาคนนะกูคิดฮอดมึงหลาย กูมาหายมึงเมื่อ ข่อยว่าแล้วข่อยค้นยุ่งยากยุ่งยาก
ยังยังลำบ้านไม่ได้
สิว่าอัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ดีนี่
เขาก็เปลี่ยน
ยังว่าฮัตแต่เป็น
เป็นมา
เจ้าจะตีหลายแม่ข่อยย่านเนี่ย
ตั้งตั้งแต่เป็นเรือมานี่ห้องก็เปลี่ยนว่าซั่น
ฮัตแต่เป็น
เบอร์เลือดเบอร์ได้
มันหนักข่อยบ่พี่น้อง
แม่น มีมีเลขเรือบ่นี่ เบอร์เบอร์ซี่บ่นี่เรือเบอร์ซี่จำไว้คอยสิบ่ขึ้นอีก
สี่ศูนย์แต่ว่านี่
เพราะว่าสิเล่นเป็นเลขว่าแบบ สิว่าขึ้นดี
สี่ศูนย์โหลดเลย
จังไหนพี่น้อง
เจมซี่กับว่ามีเบอร์
ขอกำลังใจได้อพี่น้องเด้อ
ขอกำลังใจแต่ตอนนี้อยู่กับยานาคีอยู่กลางน้ำพี่น้องเรือตายกระทันหัน
ยังกับพวกพี่เหรอ
อีหยังกับบ่มีพี่น้อง
ครับ
หรือว่าจินดานักก็โมบ่ยา
นักเก่งกินดาละเรื่อง
โอ้ยเฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้อง มันก็เป็นวิววิวจังไหนก็บ่จักอยู่กลางน้ำพี่น้องโอ้ยจะจะติงแห้งโอ้ยจะติงไหล
บาดเคยขี่แล้วย่ายขี่
โอ้ย
โดดน้ำยังมาสู่อยู่กลางบ้างมาสั่นแล้วอ่ะ
ห่วงยางก็มีอยู่ได้นี่ แต่ว่ามันเสียวในขนาดนี้นะ ผู้ใดบ่ไม่อยู่ในภาวะตอนนี้บ่ฮู้จักดอกค่ะ
แม่นครับ
หืม
ปูนครับตะฟัง
ย่ำไปเฮาไปสิเมื่อขันเมื่อ
สิร้อยท่าใดคิดไปนี่ คันว่าท่านคิดก็คิดซะเด้อ สิร้อยท่าใดจังสิฮอดฟัง
สี่ร้อยไปหายาก่อนถึงแล้วไก่กว่ามูเนี่ยว่าไปทายนั่นก่อน
ข่อยสิร้อยท่าแหงนขึ้นฟ้า
เอาผู้ใดสิมาซอยเฮาตอนนี้นะ
นี่มีคนเตียวเรือหน่อยมาดึงอยู่
ฮะ
เป็นตะไปว่าละน้อยร้ายก็ได้
ไปเรือมันเป็นเรือเครื่องเป็นเรือเครื่อง
สีมาเพื่ออยุธยาว่ะที่ดึงไป จากจากอัน
ผู้ใดขอกำลังใจแน่ก็บ่บ่โทรหาผัวเป็นเด็ดขาด ผัวบ่ซอย เจ๊น้อย พากันอันสิมาจากงานาคีนี่ขึ้นเรือนี่เรือตายกลางน้ำเนี่ย เจ้ามาให้กำลังใจคนในดูข่อยคือย่านแท้ ฮะ เจ๊น้อยว่านี่ดู
อืม
พันมาขับเรือมาประวัติศาสตร์เลยบ่เคยตายจักเที่ย
ครับ
ยายจินดามาเทื่อเดียวเรือตายเข็มยำเลย
ตั้งแต่เป็นเรื่องมาเขาก็เกิดครับเหตุการณ์นี้
ยาอยากเล่นน้ำ
กลางทะเลยาเลยเจับมาเปิดกล้องบังบ่นี่บ้าว่าผู้คอยอยู่กลางคักกลางแน่
ยาอยากเล่นน้ำ
หรือมันเฮาบ่โดดมันบ่แล้วบ่
เอาที่ล่ะแล้วเขาเจ๊กินดาเราเคยโดดน้ำ
นั่นแล้วไปหม้องอื่น
หรือว่ายาอยากให้คอยโดดปะเนี่ย
เรากูเคยโดด
ก็ถือเลขนี่เฮ้ย
ไปหม้องอื่นโดดดีคักบัดมานี่คักๆ
โดดแล้วขึ้น
อยู่กลางน้ำในเลือตายกับท่านหันนี่บ้างแน่นี่
บ่โดด
เล่นน้ำซะ
ครับ ไม่รู้บอกเลยนะ
เกาะนาคีเราเคยมาอยู่
เกาะหน้าขี้ คนขับเรือว่าประวัติศาสตร์มันนะครับเรือมาบ่เคยเป็นจักเทีย
อย่างเขานึกว่าแกล้งซื้อ
แกล้งก็นั้นมันขาดตัวเบิ่งได้
อืม
หล่อนดึบมันฉันมา
สายขาด สายมันขาดถ้าทางต้องจับลิบมันกันบนบนบนของตอ
แม่น
บ่มีสตาร์ทมือบ่
บอกครับไม่ได้ดึง
มีสตาร์ทมีแต่สตาร์ทดึง
บ่มีหยังเลย
แมนไม่ได้แบบดึง
อยู่ในนี่ค่ะอยู่ในนี่อยู่ใน
เอาพายไปก็บ่ได้เลย
พายไป
ในกลางน้ำ
แม่นบ่
ก็บ่ได้ตัวบ่มีไม้พายเนาะ
เลย
เอาอันนั้นก็บ่แม่น
ไม้พายบ่มี
โอ้ย
แต่ไม่ไม้พายเนี่ยพายกลับได้เยอะ
เนี่ยกอหน้าขี้นี่เห็นบ่
หน้าขี้
เกาะนาคีนะที่พานั่งเรือ
เนี่ย
หันไปทางพุ่นนะหันไปทางก้อนนั่นเพิ่นเห็นพุ่นเนาะ
มานะ
เนี่ย
ที่พา
นี่แม่ย่านี่
เคยพาเรามาเที่ยวนึง
เจ้าอย่าตีงไรพ่อใหญ่บุญผลา
เราเคยมาหน่อย
ฮะ
นั่งซื่อๆ
โอ้ยผิวเสียแน่เลยเนี่ย
เจ้าน้อยว่าอันเอาเจ๊จินดาลงน้ำก้อนหมูเลย
แล้วคนอยู่ใส่คนสิมา
นี่เพิ่นจะทั้งเดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นเลือดหน่อย
โอ
มันเป็น้เลือดหน่อยแต่ว่าเลือดใหญ่
โอ้ โอ้ปาฏิหาริย์คัก
เอาเบิ่งดูอันนี้คือขึ้นเป็นปอดขึ้นเป็นเป็นที่นี่
ใช่ล่ะ
ตั้งแต่โควิดมานี่บ่ได้มา
อืม
เมื่อนี้คิดจังไหนบ่อยากมาว่าสั่นอีกวันที่หนึ่งนี่ยาเพิ่นสิเปิดก็เลยมาก่อนยันคนหลาย พอมาแล้วยาบ่ให้เมื่อเลือตายแข็งแรงเลยละกลางน้ำเลยเนี่ย
แต่เจ๊บอกว่าอยากได้เลขแล้วก็หาเลขให้แล้วตัวเนี่ย
เออนั่นแสดงว่าเลขแม่นเราเด้อ
นั่น
เอินขาดได้เกิด ตอนมีหลายตัวตัวไหนบ่ติดเขา
นั่นแหละบ่ได้ไปโดนแล้ว ให้จังไหนล่ะเจ้าเจ้า
มาตามเพิ่นมาดึงนิดเดียวเดี๋ยวก็มา
โอ้ย มาเด้อมาเอาข่อยนี่เด้อ เขาบ่กล้าเอา
ก็แต่เลยตัว
ผู้ใดอยู่ฟังมันมาเอาในเด้อ
เออ
เออ เรือตายอยู่กลางน้ำนี่มาเอาข่อยเด้อ โอ้ฉันมาเป็นตะลิตนเจ้าของแต่พี่น้อง
ป๊า เธอได้คลิปแต่ละชั่วโมง
<laughs> ฮะ
ยา
ไง
ยา
โม่ เออเรามาไป เออกำลังมาบ่
ได้ยินเสียงอยู่
โอเคโอเคเออ
เอาเอา
เออใช่เจ๊จินดาเล่าเนี่ยเราจะเราจะโดนดาบแล้วเนี่ย
เราจะโดนน้ำแล้ว ซ้ำนี่ละเจ๊น้อยขอกำลังใจ โอ้ นั่นแหละสามโตตอนแรกให้สองโตแล้วบัดนี้เอา เอาฮอดพุ่นน่ะ <laughs> สู้ตายแล้ว
โอ้
มักคัก
สถานการณ์
โอ้เจ้าก็จะตีงหลายตน
โอ้ มันบ่มันบ่ลมหรอกกินดา
ฮะ
คันลมนี่มันสิ
มันบ่ล้มนั่งเป็นสิบก็บ่เป็นหยังได้บ่เคยล้มตั้งแต่แต่ขี่มาเนี่ย
แม่นบ่เป็นหยังเอียงซ้ำนี่บ่เป็นหยัง
ไม่ล้มบ่ล้มหรอก
แต่ขี่มา
บ่บ่ลมดอกซ้ำนี่
เออแต่ขี่มาก
แต่ขี่มากก็บ่เคยว่า
เจ้าก็บ่เห็นบ่ตะกี้มานี่เฮือเจ้าบ่เคยตาย
คันลมค่อยก็สิบอกแล้วไหม
อันนี้ว่าได้เขาร่องเขาร้อยเขาร่อง
เพราะว่าไป
อย่าไปเสือแล้วแต่ตะกี้มาเฮือแล้วบ่เคยตายแล้วบ่
อืมเนาะ
เพราะว่า
เมื่อนี่แต่ตะกี้มาเฮือแล้วบ่เคยลมอย่าบอกแล้วปีนปุ๊บลงนี่ขอบอกแล้วว่าแม่นล่ะพี่น้อง
เนาะ <laughs> เอาเปลี่ยนไปได้เด้เนาะ
แม่น
อืม
งายเฮ็ดได้เบิดได้งานนี่
อืม
ยายอยากให้
มือตีบ่ให้เมียสู้กูขี้นอนมึงหลายมันนะ
เด่น เด่นซีเลยเจ๊จินดาว่าเนี่ยเลขเบอร์เรียกเบอร์ซีบอกเขาเจ้าเรียก
ลอยน้ำ
เบอร์สี่
เบอร์ซี
พี่น้องเรือตายกลางน้ำเรือเบอร์สี่พี่น้อง
เออเด่นซีไปเลยจับตัวใส่เอา
จับโตใส่เอาเลยอยู่กลางน้ำคักคักสี่หนึ่งบ่พี่น้องอยู่ในน้ำ <laughs>
เรือเป็นหยังฮะ
ฮะ
เรือเป็นหยัง
ไว้เรือเป็นเจ็ด
เรือเป็นเจ็ดบ่
แม่น
เออ
เรือเป็นเจ็ด
เออ
แต่ว่าเลขสี่มีกับสี่เจ็ดพี่น้อง บ่แม่น เอาสามโตเลย เรือเป็นเจ็ดพี่น้องบันนี้หมายเลขสี่บันนี้น้ำกระหนึ่งพี่น้องสงสัยยาให้สามโต บูเอาไปให้ปลาอยู่สาบ่เนาะจอบนี่ มันก็หลายแต่บาทนี่
งาม จอกก็งามงาม
ครับงามครับ
พี่น้องพี่น้อง
ครับ
ซึ่งสวยงาม
เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้อง
พูด
เรือเจ็ด
โอ้เลือกแก
มาแล้วเรือเรือมารับเข้าแล้ว
แม่น้ำหนึ่ง เบอร์สี่มาเอาคอยนะ คอยอยู่ทางเพ
ศูนย์
เรือมาแล้วมารับแล้ว
เย้พี่น้อง มีคนมาหาผู้ขาแล้ว
มันก็ประสบการณ์
เรือคือเรือหน่อยเด้มารับเรือไงดิ
เวลาเพิ่นสิมาดึงเฮาขี่อยู่นี่แหละเฮานั่งอยู่เทิงนี่หมายถึงว่าเพิ่นดึง
โอ้
อันที่เพิ่นขี่มานี่เรือแม่นบ่
แม่นครับ
เรือมาหาเขา
เรือพายพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง ว่ามันเล่ายางน้ำได้
เออดิ
เอ้ามันมันคือติงอ่ะเรือ
ถ่ายได้เยอะจ้ะคือบ่ถ่าย
เอาถ้าไม่ก็ได้ได้หันแรงซีนบ่ได้เดินมามันไปทั้งทาง
ฮะ โอ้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 อันนี้ไปทั้งข้าง
ถ่ายอย่างเดียวคือบ่บอกไปพาพาไปหายาก่อน
โอ้
เอาพี่น้อง
โอ้อันนี้โอ้อันนี้ไปได้แต่ทั้งข้าง
แม่น
โอ้ขาแล้วก็ไปดีสิ
โอ้อันนี้เรือเรือหมุน
แล้วก็ไปทั้งนั้นคือเก่า
โอ้ my god
โอ้โอ้หมุน เออหมุนได้ซื่อๆ
เย้ มีคนมารับแล้ว
เพิ่นเอามาเทียบนี่นะเทียบข้าง
อ๋อครับ
จะคิดว่ายังไง
คิดว่ากลางน้ำแล้วพี่น้องไม่ได้คิดว่าไก่
<laughs>
อย่าว่าจังสั้น นั่น
ปลา
เขาว่าคิดว่าจังไหนว่าข่อยสิมาซอยพวกเจ้าเขาว่า เข้ามาหาป่าคักๆว่าซั่นห้องจนคอสิแตกเลยพี่น้องว่ามาซอยข่อยแน่ข่อยอยู่กลางน้ำพี่น้อง เพิ่นมาคิดว่าจังไหนว่าข่อยสิมาซอย แล้วพายมาคักคักนี่ใกล้ข่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกัน นะ
ลงฮอด YouTube ไปเลยก่อน
สายดึงขาด
มาแม่น
ครับซ้ายดึงขาด
มาเทียบกันเทียบกันเลย
โอ้ย เรือสองลำ
ได้สามตัวตรงแล้วพี่น้อง นั่งอยู่กลางน้ำ นิมิตขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องเรือเป็นเจ็ด เรือหมายเลขสี่พี่น้อง น้ำเป็นหนึ่ง
ไปไปได้บ่เนี่ย
เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้องจัดจวดยาวเลยหลายโตกระซังพี่น้อง
เออก็จังว่า
นั่นเลย
ตัวนี้นะ
เนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่น
เอาน้ำมันกับ
น้ำมันกระบด
โอ้กระย้อนไพ่มาเนาะ ข่อยก็ว่าอยู่
เออประหยัด
มันข่อยว่าสิถามอยู่หั่นมันมีเครื่องอยู่มันคือได้ไพ่มาซั่นเด้ข่อยว่า
ประหยัดยานบ่ฮอดฟัง น้ำมันเพิ่นบ่หลายเพิ่นบ่ได้เติม
ครับ
คันสิติดมาญาติมันขากลับมันสิบ่ฮอดฟัง ก็เลยพายว่า
คือสิได้รางวัลที่หนึ่งแท้ๆวันนี้
ป้า แต่เธอปฏิหารคักคัก
อ่ะ
ครับ
ย่าคิดฮอดลูกหลานหลาย
ไปซื้อสายไม้เพิ่นล่ะ
ดูดบ่มีแนวดูดออกจากถังนี้บ่บัดนี้
บ่
บ่
ไปอีกกระต่ายอีก
ว่าที่เขาจะบินจะบีนะรูปรูป
จนได้ไป
เทียมอยู่ก็
เอามันแต่ไม่แต่เดียวเอา
ถ้าจะออกไปซอยคนบางน้ำท่วมมันนะบางขอนแก่นมันเลยเคลื่อนกลับบ้านเลยบ่คือเก่า
เอาเทียนนั่นแหละลูกมันยังบ่ฟุ้ยง่าย
ตอนไปหาเขาคนตายยุ่นไปคึกเล่นนี่ดีเด้อของคำแล้ว
เอา มันเป็นจังไหน น้ำมันกระเบิดพี่น้อง
เออเขากำลัง
มาหลับคือคือบอกว่าน้ำมันเบิดเราใจเมื่อยเข้าไปกับหมองพี่น้อง
เออมันพ่อหอดอยู่ดอก
พอหอดอยู่
พี่น้องเอ้ยเพิ่นพายเรือมาพุ่นนั่นนั่นนั่นเพิ่นว่าโอ้ยสาธุฮอดแล้วไปกันเด้อยาเด้อ ถูกแรกได้ได้ทรัพย์สิมาหายา มีฮอดบาฮอดผู้มาต้อนพุ่นแหละคำเงินคำทองพุ่นแหละ บ๊ายบายยา
ใส่ใส่เรือเฟืองเรียกว่าเฮานะ ใส่เรือเฟือง
เรือสองลำ
โอ้
สุดยอดเลย
พอละทีกัน
ระทึก มาก่อนนะขี้เธอหนึ่งเธอเดียวใส่เลือสองลำขาขาวตายกลางน้ำ
ไม่
กู้ภัย
นี่นะคะเนาะเรือหน่อยมาซอยนะคะ
ได้ได้เว็บได้ครับ ค่าบริการฟรี
หรือว่า
ขอเบอร์โทรได้ก็ดี
มันหนัก เอาคนอ้วนมามันก็เป็นยังซี่แหละเจ้าเข้าใจบ่
โอ้อันตอนที่ไปหาเฮ้านี่ที่พายเอานี่คือประหยัดน้ำมัน
คนนี้น้ำมันเบิดพอน้ำมันมันหน่อยว่าสั่น
เออแมน
ค่ะ
คือคือเสียน้ำมัน
จ้าเสียบน้ำมันให้เฮา
แมนแมน แมน แมนขากลับที่จังสิมีน้ำมัน
แม่น ขากลับจังสิมีน้ำมัน โอ้ โอ้ เมื่อยแล้วพี่น้องเมื่อยครับปอง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เรือเป็นเจ็ดนะคะ เรือเป็นเจ็ด เบอร์สี่ค่ะ
เรื่องเบอร์ที่เน้นฟรีหรอกเหรอ
เรือเบอร์สี่ค่ะน้ำกระนงค่ะ เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้องจัดจวดตายกลางน้ำแล้วค่ะ อลังการ
งานสั่ง
งานสร้างเลยสามตัวตรง
อลังการงานสั่ง
เป็นยัง เอาไปเสร็จ
เอาลบเด้อล่ำนั่น
เป็นยัง
วันนี้ก็เจ็ดสองสี่กับแม่นอีกเด้ เพราะว่าอย่างเรือลำหน่อยมาสองลำ
เปลี่ยนง่ายท่านนี่ไปเปลี่ยนอีก
ไปเปลี่ยนเรืออีกก่อนน้ำมันสิเบิดรถ น้ำมันเบิด
เรื่องอีกแล้วนึง
โอ้ยขี่เมฆจะขึ้นงามแต่เอาขึ้นขี่เมฆดู
อยากประเดิมให้เด้ประเดิมมือแรกให้เลยเด้
มาเดินไปก้อนโม่ก้อนเปิด
เออ
ของเอาเครื่องลงเจ้าหน่อยเครื่องเลือด
ประเดิมเรือมือแรกกว่าฉัน
เหมือนเดิม
เอาด้วยกูด้วยกล้าตายด้วย
หน่วยกล้าตายบอกเอา เอานะไปส่งซุ่มน่ะก็บ่เป็น บ่เป็นแล้วมอเลยเนาะ
แม่น
ฮะ คักบ่
แม่น
ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
เจ็ดสี่หนึ่งพี่น้องเจ็ดสี่หนึ่งเรือตายกลางน้ำ
เออ
เจ็ดสองสี่เพราะว่าเรือน้อยมามาซอยเนาะ เนาะ โอ้ย
ข้าวอ่ะ ที่ไหน เขาล่องกลางเข้าเข้าเนี่ยทางคู่เลย ถ้าดึงตัวต่อต่อตรงไปเลย
เขาบอกเป้า
นะตอนตรงเราเป็นแกนนี่แหละ
เออ
ขี่เมฆก้อนน่ะก็งามงามคืออย่าง
โอ้จับหางใส่เลยก่อน ทุกหาง ทุกหางแรง ไปเลยปล่อยไปปล่อย หางพุ่งเขาเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย พอแล้วกัน
พอแล้วนี่
เข้าไปใจเย็นก็ได้
ใจเย็นๆ เฮ็ดเลยบัดนี้เฮา โอ้เกือบเป็นบ่ฮอดครับ
เออ ดี
เกือบเป็นบ่ฮอดอ้าวเฝ้าพี่น้อง
ก็เป็นตั้งอยู่ดอก
ก้อนน้องเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไป
เอาลงก่อนก่อนเลยอ่ะ
พี่น้องพี่น้องจะเผา นี่มาตายเลยพี่น้อง
เออปลอดภัยบัดนี้
ปลอดภัยค่ะปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย
ได้ทั้งโชคได้ทั้งลาภปลอดภัยแล้วเรา
พี่น้องครับการเดินทางทริปนี้ครับผมก็ขึ้นบกเป็นที่เรียบร้อยและปลอดภัยครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางตัวเลขทุกตัวเลขครับผม เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนาะครับเนาะครับ โอกาสหน้า บุญผลามีสิ่งสวยๆงามๆหรือว่ามีอันใดดีๆก็จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องชมน้ำกันเนาะครับผมถ้าจังใดแอดก็ ขอบคุณจากใจแล้วก็ขอฝากทางช่องในเด้อพี่น้องเด้อครับผม คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับ